สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำ Japanese Cheesecake นะคะ แบบนิ่มๆ นี้ส่วนผสมเราก็จะมี
ครีมชีส
ครีมชีส สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบกรัม
แล้วก็เนยจืดเท่าไหร่
เนยจืดห้าสิบกรัม
ห้าสิบ กรัม แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะคะ
แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดอีกเท่าไหร่คะ คิมอ่านสิ
แป้งข้าวโพดอีกยี่สิบกรัม
อ่า แล้วอะไรต่อ
แล้วก็มีแป้งเค้กหกสิบกรัม
อ่าฮะ แล้วก็มี cream of tartar
ครีมออฟทาทา
อีก
อีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
หนึ่งส่วนสี่
แล้วก็น้ำน้ำตาลหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม ไข่หกฟอง นมหนึ่งร้อยมล น้ำมะนาว
อ่า คราวนี้คิมมี่ก็จะแยกก่อน แยกไข่แดงกับไข่ขาวทั้งหมดนะคะ ออกจากกัน หกฟองก่อน อ่ะ ตอกดีๆนะ
มีสำรอง
อืม ไหน นี่ ทำให้ดูก่อนนะคะ มีการตอกตอกเบาๆ เราจะมีภาชนะ สามอัน นี่ แล้วเราก็จะใช้ตัวเปลือกไข่นะคะ เป็นตัวช้อนไข่แดงขึ้นมา เราก็จะแยกไว้อีกอันหนึ่งปุ๊บ
ใช้มือได้ปะ
อ่ะ คิมี่ เทไข่ขาวใส่โถใหญ่สิคะ ช่วยแม่หน่อย อ่ะ มาอ่ะ ให้คิมมี่ตัก อืม อ่ะ แยก นะคะ อืม ถือไว้ แล้วก็เทใส่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราคิดว่าลูกยังตอกแบบว่ากลัวไข่แดงแตกอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไข่ขาวไปตี เราก็ช่วยตอกก่อนเนาะ อันนี้พอดีจริงๆปกติจะให้คิมมี่ตอกเอง แต่ว่าเราไม่มีไข่สำรองแล้ว ก็เลยคุณแม่ขอตอกละกัน อืม แล้วก็เทใส่ไข่เราจะใช้เยอะมาก ใช้ทั้งหมดหกฟอง ตึง
เป็นสิ่งที่หนูชอบมากแต่แบบน้
นี้ ตึง
ตลกดี ชอบ
อ่าเราใส่ cream of tartar เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ในขณะที่คิมมี่ตวงอันนั้น kruboa ก็จะตวงน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเมื่อกี้เท่าไหร่นะลูก
ร้อยสี่สิบกรัมค่ะ
น้ำตาลร้อยสี่สิบกรัม
ดูได้แล้วใส่ไหนครับ
อันนี้เลยลูก น้ำตาลนี่เราก็จะเอาไว้ตีกับเมอแรงนะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะแยกส่วนหนึ่งไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมาตวงแป้งนะคะ มีแป้ง แป้ง แป้งข้าวโพดเท่าไหร่ลูก อ่านสิ
แป้งข้าวโพดยี่สิบกรัม
อ่าแป้งข้าวโพดยี่สิบกรัม ตวงเองอ่ะได้ยังคะ อ่า ไปเอาช้อนมาใส่ตวงแป้ง แล้วก็แป้งเค้กนะคะ
ช้อน
แป้งเค้กเราจะใส่หกสิบกรัม อ่า ยิมมี่มาแล้ว แป้งเค้กหกสิบกรัม ก็ใส่รวมกันไปในอันเดียวกันนะคะ ยี่สิบบวกหกสิบได้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบวกหกสิบได้แปดสิบ
แปดสิบ อ่า ใส่ให้ได้แปดสิบอืม โอเค เอามานี่ โอเค วางไว้ อ่า หลังจากนั้น เราก็จะไปตวงครีมชีสนะคะ ซึ่งเราก็จะเอาครีมชีสเนี่ย ใส่ไปในอันเดียวกันกับเนย แล้วก็นม ไม่ไปหยิบถ้วยตวงนมมา ถ้วยที่ชงนมอยู่ตอนเช้า นี่นะคะ เราจะเอาครีมชีสนะคะ เราใส่ สองร้อยห้าสิบ กรัมเข้าไป ตัด อันนี้คือ kruboa ซื้อมาแบบเยอะแบบอย่างเยอะๆอะนะ แล้วก็เอามาตัดแบ่ง สองร้อยห้าสิบ อันนี้จริงๆเอาไว้ทำนิวยอร์กชีสเค้กก็ตวงไว้อยู่ที่ประมาณตัดตัดแล้วก็ชั่งเอาไว้อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยนะคะ นะอันนี้
อืม
โอ้โห ใหญ่ไปไหม เอาอันเล็กมีไหมคะ
หนูปีนขึ้นไปหยิบมา
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งเตานะคะ
เฮ้ย
ซึ่งบนเตาเนี่ยเราก็จะมีหม้อแล้วก็มีน้ำ
คิดว่าอันใหญ่
เราใช้นิดเดียวไงก็เลยไม่เอาอันใหญ่
เออใช่
ใช้แค่ร้อยมิลลิลิตร คิมิตวงเลยค่ะ เอานมร้อยมิลลิลิตร เราก็จะประหยัดด้วยการเอาที่ติดๆไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันเปลือง ได้สองร้อยห้าสิบละ คิมิพร้อมยัง
ยังเก็บไม่ออก
เราก็จะห่อเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเก็บไว้ทำชีสเค้กได้อีก
หวังว่าจะออกได้
อ่า ตวงร้อยมิลลิลิตร
หนึ่งร้อยเอ็ม
ได้ไหมคะ พอดีเลยไหม ร้อยมิลลิลิตร หืม ร้อยมิลลิลิตรเปล่าเนี่ย เลยแล้วเปล่า อ่ะ พอดีเลย โอเค อันนี้ คิมี่เทอันนี้ เทนมใส่ ค่ะ
Cream of tartar ไอเนย butter ไออะไรนะคะ
อ่ะ อันนี้นะคะ
ครีมชีสกับ
เราจะเอาส่วนนี้นะ
นม
สามส่วนซึ่งมีเนย ครีมชีส แล้วก็นม มาตั้งบนหม้อที่มีน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ โดยเดี๋ยวจะให้คิมี่มาเริ่มคอยดูคนดู อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันละลายเสร็จแล้วนะ ในขณะที่คิมมี่เขากำลังทำให้ครีมชีสละลายนะคะ ในหม้อ kruboa ก็จะมาตีไข่ขาวกับ cream of tartar พร้อมกับค่อยๆใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ เราก็จะตี ค่อนข้างแรงนิดนึง เดี๋ยวจะให้มันฟูขึ้นมาแล้วก็ปั้นเป็นยอดขึ้นมาเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลไปทีละนิดนะคะ อ่าเราก็จะเห็นว่ามันเริ่มเป็นฟองๆเล็กๆแล้ว อ่าให้คิมมี่ใส่ถุงมือหน่อย อ่า เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยคิมมี่นิดนึง
ถ้าเป็นก้อน
อันนี้ก็จะทำให้ ครีมชีสละลายนะคะ ก็จะเริ่มใกล้ๆละลายแล้ว เนี่ยเราทิ้งไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ มาดูอันนี้นิดนึง เรามาดูอันนี้ก็คือ อ่ะ นี่มันเริ่มตั้ง แต่ยังไม่ตั้งแข็งมากก็ขออีกสักนิดนึง แป๊บหนึ่งให้มัน อยู่เป็นคงที่หน่อย เนี่ยตั้งละใช้ได้ละ นี้เราก็กลับมาดูตรงนี้ไม่ร้อนเหรอลูก อ่ะ
ไม่มา ก็ไม่ได้ร้อนขนาด
มันก็ อันนี้มันก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เนี่ยตัว ครีมชีสที่เป็นก้อน มันก็ น้ำมันก็มีกระเด็นออกมา นิดหน่อย
เปียกเลย ต้องซื้อไอน้ำใช่ไหม
อันนี้ก็ต้องถ้าเด็กๆทำเองเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันก็จะมีไอน้ำที่กระเด็นออกมา
มันร้อน
ซึ่งคิมมี่
มันไม่ได้กระเด็น
ก็โดนบ้างแล้ว อ่ะ อันนี้นะคะ เราจะไม่เอาให้มันร้อนมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ไข่ไข่แดงเข้าไป ถ้า ถ้าเราร้อนมาก มันจะสุก อ่ะ คราวนี้นะคะ
ไข่แดงจะสุก
มีไปเตรียมเขียงกับมีดให้แม่หน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมา หั่นมะนาว เราต้องใช้มะนาวด้วย เวลาเราทำอะไรกับครีมชีสส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะให้ใส่มะนาว เพราะว่ามะนาวจะดึง ความเข้มข้นและกลิ่นของ ตัวครีมชีสออกมาได้นะคะ อ่ะ นี้ เราก็จะ หั่นมะนาว เราจะเอามะนาวเนี่ยทั้งหมดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ นะ อันนี้ กะเอาก็ได้ ถ้าเด็กๆทำยังไม่มั่นใจว่าจะกะยังไงก็
คน
ตวงเอานะคะ อืม อันนี้คุณปูก็จะค่อยๆใส่ไข่แดงลงไป ให้ทิมมี่คน เด็กๆก็จะสนุกตอนคนนี่แหละ แหม สนุกไหมคะ ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อนเลย
โอเค
สำหรับหนูมันอาจจะไม่ร้อนแต่สำหรับบางคนอาจจะร้อนก็ต้องระวังด้วย
อันนี้นะคะ เราก็จะ ใส่แป้ง แป้งสองอย่างคือแป้ง
ข้าวโพดกับแป้งเค้ก
ข้าวโพดกับ แป้งเค้ก ถ้าเรากลัวมันเป็นก้อน ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันลงไปเป็นก้อนอ่ะ เราก็ใส่ตะแกรงนิดนึง แน่เห็นไหม ค่อยๆคนหนึ่งคนคนหนึ่ง ร่อนแป้งสนุกไหมคะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น หิมะตก
หิมะตกใส่ดินแดนไข่ ตอนนี้รู้สึกเหมือนตอนคนแป้งบราวนี่เลยอะ
อืม
แข็งแข็งหนืดหนืด
เริ่ม เริ่มแข็งขึ้นเลยใช่ไหม เพราะว่าเรา เราใส่
มันเป็นแป้งข้าวโพด
แป้งลงไปแล้ว
กับแป้ง
อ่ะ คราวนี้นะคะ เราก็จะ มาบอกนิดนึงว่า อันนี้มันจะไม่อบธรรมดา คือมันจะต้องมีน้ำด้วยเหมือนนึ่งนะคะ นึ่งบวกอบ อันนี้เนี่ยเราก็จะเอาภาชนะเราเนี่ยห่อด้วยฟอยล์ เพราะว่าพอดีภาชนะของ kruboa เนี่ยมันมีรูมีร่อง ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่บนน้ำเนี่ย <laughs> น้ำมันก็จะไหลเข้าเค้ก ฉะนั้นก็เลยเอาฟลอยด์ห่อก่อน
น้ำกับข้าวเค้ก เปียกเลย
นะ ทีนี้ เราก็จะเอาตัวไข่ขาวที่เรา ตีเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ น่ากิน
มา ใส่อาคิมิจะกินแล้วมันยังไม่สุกเลยลูก
ไม่เอาหนูจะไม่กินนะ
นี้เดี๋ยวเราจะถ่ายเทนิดนึง เพราะว่าภาชนะที่คิมมี่คนอยู่มันใหญ่ไม่พอ อ่ะคิมมี่เทใส่เลยนะคะ ขอขูดช่วยขูดนิดนึง
มือหนูเต็มไปด้วยแป้ง
ทำขนมก็ต้องเลอะ เป็นธรรม
มาดา
หนูหอมไหมครีมชีส
หอมมาก
เพราะตั้งแต่เราบีบมะนาวลงไปมันจะหอมมากใช่ไหม
ใช
อืม
่
คราวนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆตักส่วนไข่ขาวมาใส่ในนี้ก่อน
คนเลยนะ เริ่มคนเลยนะคะ
จริงๆเนี่ยเราจะเราจะไม่ใช้ตะกร้อคนเนาะ เพราะว่าเราอุตส่าห์ไปทำให้ไข่แดงมันฟูแล้ว ถ้าเกิดว่าเราใช้ตะกร้อเนี่ย มันจะทำให้ตัวไข่ขาวมันค่อนข้างยุบ เราก็จะคนอย่างนี้นะคะ เวลาเราคนเนี่ย เราจะคนตวัดปุ๊บ แล้วก็คนเบาๆ คนไปในทางเดียวกันนะคะ พอเรารู้สึกว่าเออ เริ่มเข้าที่ละ ใส่ไข่ผัดขาวเพิ่ม
ทำไมไข่แดงถึงไม่ฟูเนาะ
เพราะว่าแม้ว่าไข่ขาวมันมีอากาศมากกว่าปะ แล้วเป็นตัวป้องกันไม่ให้ไข่แดงมันแตกไง เวลาสมมติว่าผสมออกมาเป็นลูกไก่อะ เหมือนเหมือนเป็นแบบยืดหยุ่นยืดหยุ่นน่ะ มีฟองอากาศ
อืม
ใช่ปะอ่ะ ให้คิมิทำบ้าง
มันฟูมากเลยสุดยอด มันมันเหมือนตอนนี้มันเหมือนแป้งเค้กชิฟอน
ตอนนี้มันเหมือนชิฟฟ่อนแล้วใช่ไหม แล้วมันก็เหมือน เหมือนปุยนุ่นไหม
เหมือนนุ่นนุ่นในหมอน
จริงๆเนี่ย อันนี้มันเหมือนเมอแรงเลย ตีจนให้ขึ้นเป็นเมอแรงนะคะ
แต่เมอแรงจะไม่ใส่ไข่แดง
อ่ะคิมมี่คนไปก่อนแล้วแม่จะ preheat ให้ เราจะใช้ไฟนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงกับ สิบ นาที คราวนี้เตานี้มันได้แค่ทีละ หนึ่งชั่วโมง ก็เลยจะใช้วิธีว่า สิบ นาทีก่อน แล้วหมุนเพิ่มอีกเลยทันทีให้ครบชั่วโมง อ่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะคน โหฟูดีมากเลยอ่ะ ก็อยากบอกว่าอันเนี้ยลองทำดูอะไรที่แบบเราไม่เคยทำใช่ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่ได้ลอง ใช่ไหมคะ
ทุกอย่างมันต้องลองก่อน
อันนี้ก็ต้องพยายามเอาให้ถึงข้างใต้นะคะ
มันจะได้เข้ากัน
อ่ะคิดว่าได้ละ คิดว่า อันนี้อ่ะ เราก็จะเทใส่อันนี้นะคะ ซึ่งก็ฟูมาก
ฟูสุดๆเลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ
อืมอันนี้เป็นเมนูหนึ่งที่คุณยายชอบ ใช่ไหม
ใช่ตอนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราไปเจอกันมาแล้วเราก็กินยายชอบมาก
เพราะว่า คุณยายก็ชอบมาก
กินเยอะมากตอนนี้ไปไปกัน ไม่ยากจะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากได้เป็นช็อกโกแลต
ฮะ
เราก็เติมโกโก้ไป
อืม
เนาะ ทำได้ ทีนี้เรา เราก็ทำให้มัน
เฮ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วไม่ต้องอบ แต่ว่ามันต้องอบ เพราะมันยังดิบอยู่ ไข่ล้วนๆเลย
อ่ะ นี่นะคะ เทคนิคนิดนึง เขาบอกว่าน้ำที่จะใส่เนี่ย ให้ใส่น้ำต้มเดือดลงไปในนี้ ในถาด เดี๋ยวเราอ่ะ จะใส่เค้กเข้าไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำเดือดแล้วค่อยใส่เนี่ย <laughs> kruboa ว่า kruboa ทำหกแน่นอนเดี๋ยวนะ ถาดมันร้อนละ เพราะว่าเราใส่
ร้อน
ร้อนไป นี่นะคะ เราก็จะตั้ง สิบนาทีก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราที่โกงให้หมุนให้ให้ได้อีกชั่วโมงหนึ่งพอดี อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันว่าผลงานเราจะสำเร็จหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ มันได้ละ เราก็จะมาเปิดดู โอ้ นี่คือ ฟูนุ่มสวย เห็นไหมเอ่ย มันก็ยังมีน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่านี่คือการ เหมือนกึ่งกึ่งอบกึ่งกึ่งนึ่ง นะ อันนี้เราก็ต้องรอให้เย็นก่อน แล้วเราก็จะถึงจะตัดได้ มันก็จะกลายเป็นเหมือนสปอนเค้กหอมไหม
หอมมาก
ดมดิ อืม
อืม หอมครีมชีสนะ
ใช่
เพราะเราใส่ครีมชีสเข้าไป
โอ้ เดี๋ยวเราจะผัดผักเนาะ <laughs> อยู่ในจอด้วย โอเค ถ้างั้นก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ น่ากินมาก ก็ไม่ต้องซื้อทานเลย อร่อยด้วย โอเค ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ